นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องครับ เสร็จแล้วครับยำแหนมครับ ยำข้าวทอดครับนี่ครับเสร็จแล้วครับพี่น้องมา มาเด้อพี่น้องครับมากินนำกันเด้อพร้อมขึ้นโต๊ะแล้วครับมา นี่ครับพี่น้อง มื้อนี้ลุงโจ้สิพายำแหนมครับ ยำข้าวทอดนี่ครับพี่น้อง ที่นี่ครับแหนมที่ส้มหมูที่ลุงโจ้เฮ็ดไว้คลิปก่อนนี่ครับ นี่ครับเป็นแล้วครับ เป็นแตะหมู่บ้านหลายๆมื้อแล้วครับแต่ว่ามันบ่มีเวลาเฮ็ดลงคลิปไปเลยแช่ตู้เย็นไว้ครับพี่น้อง นี่ก็มีพริกแกงครับ อันนี้มีข้าวครับ ข้าวหุงมาแล้วครับ อันนี้ก็มีพริกทอดครับผม มีถั่ว นี่หอมแดงซอย ขิงซอย น้ำตาล หมู นั่นรสดี ผงนัวน้ำปลาครับมีพริกไทยครับ นี่ครับพี่น้องพริกไทย นี่ไข่ครับ นี่มีเลยพี่น้องมีแค่นี้ครับพี่น้องมา เอามาลงมือกันเฮ็ดเลยครับ มาครับ ลงมือเลยครับมีข้าว นี่ครับ ข้าวสุกแล้วครับ นี่ครับข้าวสุกแล้ว นี่ครับมีหมูครับใส่ไป หมูสับ หมูสับหมูสับ อันนี้ครับ หนังหมูครับ อันนี้หนังหมูนะครับอันนี้เขาจะใส่เขาจะใส่ทีหลัง อันหนังหมูสุกมาแล้วครับ นี่มีพริกครับ พริกแกงนะครับ ใส่ไปครับ นี่ครับแหนม แหนมเอาใส่ทีหลังครับนี่เอาใส่แค่นี้พอเดี๋ยวตีไข่ ตีไข่สักไข่ลงไปครับ ครับใส่ไปหนึ่ง นี่ครับบ่มีอย่างไรมา ปรุงรสหน่อยนึง ผงนัวนิดหน่อยนึงนี่แหละ ผงนัว ผงนัวครับ รสดีหน่อยนึง ครับ ปึ๊บ พริกไทยครับ มาครับพี่น้อง มาทำการขยำเลย ทำการขยำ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  ใส่ถุงมือครับพี่น้องคือเก่า แสบมือว่าใส่ครับพี่น้อง พี่น้องขยำเลยขยำใส่กันครับ ไข่ลูกหนึ่งมีไข่เหลืองสองใบพี่น้องไข่แฝด ไข่ลูกหนึ่งมีไข่เหลืองสองใบ มาปั่นกันเลย นะครับ พี่น้องปั่น ปั่นปั่นปั่น นำไปทอดครับพี่น้อง พี่น้องเห็นงานพี่น้องพอได้รู้ว่าไปทอดเก็บเป็นก้อนเขาทอดครับ เด่น เด่นมาที่หน่อย <laughs> เน้นมาที่หน่อย นะครับ นี่ครับเขาปั่นเสร็จแล้วครับนี่ครับ เราจะไปทอดครับ มา ไปทอดกันครับ ทอดครับลงไป นี่ครับ ครับ ครับ ข้าวทอด ทอดครับ นี่ครับ เขาทอดมาแล้วครับเมื่อกี้นี้ ทอดเสร็จแล้วครับ นี่ครับแหนมครับ มา ใส่แหนมลงไปเลยครับพี่น้อง มา นี่ครับ บีบมะนาวใส่เลยครับ บีบมะนาวใส่เข้าไป สักลูกหนึ่งแหละ นะครับพี่น้อง นี่ครับ หนังหมู ต้มแล้วสุกแล้วซอยแล้ว ใส่เข้าไปครับพี่น้อง ครับ นะครับขยำก่อน ขยำจังหน่อยก่อน
ครับ แหนมที่ลุงโจ้ให้ไปคลิปก่อนนะครับพี่น้องน่ากินครับ เปรี้ยวกำลังดีครับน้ำลายไหลเลย เปรี้ยวกำลังดี แซ่บๆครับทอดครับกับแกล้ม ข้าวเหนียวฮ้อนครับ พริกเม็ดกระเทียมหอมๆ
นะครับนี่ครับ ใส่ลงไปเลย นี่ ขยำครับ หอนๆ หอม กับ ขิงซอยครับ ยำพริกใส่จังหน่อยครับนี่เลย พริกทอด จ้ะเจอลูกโดดเข้าไปมั้งห้องจักเลยกัน พี่น้อง ใส่นิดหน่อยหนึ่ง มาน้ำปลา น้ำปลาทิ้งไปเลยน้อง เพิ่งใส่น้ำจะเข้ม นี่แล้วก็เอามะนาวสักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวค่อยชิมมาพี่น้อง ใส่ ยังไม่เผ็ด พี่น้องซิมเบิ่ง เป็นยังไง ซิมมาคำดู คำมันใหญ่หลดนี่ น้ำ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 แซ่บ น้ำตาลยังไง น้ำตาลยังไงครับ พอดีเลยบัดเนาะน้ำปลาไป บัดนี้พอดีแล้วมา ยำเข่า ยำแหนมเข่าครับพี่น้อง มือถุงมือ คนบอกใครถนัด เอาล่ะพี่น้อง นี่ห้อยพังไปเลย เฮ็ดง่ายๆกินง่ายๆครับ สายลุงโจ้ นี่แหละครับเสร็จแล้วครับ บัดใดว่าลืมอย่างพี่น้อง <laughs> นี่ครับลืม โทษที่นี่ครับลืมบอกข้าวขูดครับพี่น้องโอ้ยน้องใส่ข้าวขูดลงไปครับ ลืม ว่าลืมอย่างลืมข้าวขูด นี่พี่น้องนี่ไปลืม ใส่ข้าวครับมันจะได้มันหอม แซ่บแล้วบัดนี้มา พร้อมขึ้นโต๊ะเลยครับ นะครับพร้อมขึ้นโต๊ะ นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องครับ เสร็จแล้วครับยำแหนมครับ ยำข้าวทอดครับนี่ครับเสร็จแล้วครับพี่น้องมา มาเด้อพี่น้องครับมากินนำกันเด้อพร้อมขึ้นโต๊ะแล้วครับมา